สวัสดีครับสวัสดีพี่จอนนะสวัสดีสดๆนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับ เคยซื้อเซรั่มผ่านอินเทอร์เน็ต เคยซื้อเซรั่มผ่าน TikTok ที่ผมถืออยู่นี่นะครับ ลองถามประสบการณ์หรือชุดข้อมูลในความทรงจำของตัวเองได้เลยว่า ขวดละกี่บาทนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องมาดูด้านนี้นะพี่จอนสันนะคือสิบห้า
ครับผม
มิลลิลิตร เนี่ยนะครับ คือมันจะประมาณเท่านิ้วก้อยนะ มันก็จะ สามร้อยเก้าสิบ
อืม
ใช่ไหม มันจะใช้ได้แค่อาทิตย์เดียวก็หมด สามสิบ มิลลิลิตร เนี่ยนะฮะ คืออันนี้มันจะ หกร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมมันจะใช้ได้เกือบเดือนมันก็หมดครับ แต่วันนี้หลายคนเคยเห็นแล้วเราทำไซส์พิเศษขึ้นมาครับเขาเรียกว่าไซส์หงำนะฮะร้อย มิลลิลิตร เนี่ยคือใช้ได้ร่วม ห้า เดือนเลยนะครับ คือขวดเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาอีสานนี่มิดซีรีนะฮะ คือเอาให้มิดให้หงำมันไปแบบนี้ไปเลยนะครับ คืออันนี้เหยาะได้ ห้า เดือนนะครับ แต่เดี๋ยวจ่ายเงินเนี่ยเท่ากันหรือถูกกว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับไทยรัฐท่านหนึ่งนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีชื่อว่าคุณฟ้า เขาซื้อเซ็ตโกเซรั่มของเราเนี่ยนะฮะโกคาเวียที่เราขายผ่านไทยรัฐเนี่ยแหละ แล้วเขาแกะใช้แต่เซรั่มเลยเพราะเขาบอกว่าเคยเก็บปลายทางเซรั่มตามอินเทอร์เน็ตมาใช้เนี่ยแล้วมันน้อยแล้วมันแบบว่าอาจจะไม่เห็นผลเนี่ยนะครับแต่ท้ายที่สุดครับใช้เซรั่มโกของเราเห็นผลแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยกองทิ้งไว้หมดเลยนะ ทั้งโลชั่นทั้งอะไรต่างๆ ไม่ได้ใช้เลยพี่จอน
ครับ
สุดท้ายต้องเอาไปแจกแม่บ้าน เอาไปแจกแม่ครัวนะครับเพราะว่ามันจะหมดอายุเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นไอเดียแล้วก็เป็นวาระยิ่งใหญ่ของบริษัทเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะทำเซรั่มนะครับขวดใหญ่ขึ้นมานะฮะพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือขวดใหญ่ใช้ได้
นี่
ห้า เดือนเลยนะอ่ะเดี๋ยวมองภาพไม่ออกพี่จอนสัน
ครับผม
นี่ผมจะเทให้ดูสดๆครับวันนี้นะฮะเงินบาทเท่ากันหรืออาจจะน้อยกว่าถ้าใครโทรทันนะครับนี่คือเซรั่มที่มีแต่ทองคำเซรั่มที่มีแต่สวิตตัวไข่ปลาคาเวียร์นะฮะแล้วร้อย มิลลิลิตร แบบนี้คือเข้มข้นมากๆ ห้า เดือนพี่จอนสัน
โอ้โห
ใช้ได้ ห้า เดือนเต็มเขาเหยาะมาเป็นทิวแล้วนี่นะครับวันนี้เงินบาทเท่ากันแต่ปริมาณมากกว่านะครับตัวนี้ยังคงอุดมไปด้วยความเข้มข้นจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีเฉลยอีกทีพี่จอนสันที่ต้องใช้ไข่ปลาสีดำเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะมิโนโปรตีนเดียวกับที่คล้ายคลึงกับผิวหน้ามนุษย์
ยัง ยังคุ้ม ครับผม
ทีนี้พอมันโบ๊ะลงไปเนี่ยมันจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วเติมเต็มริ้วรอยที่หายไป
อืม ครับ
ผสมกับทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะฮะจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือเหมือนลงหน้าหน้าทองจะทำให้หน้ากระจ่างใสมีออร่าแล้วตัวนี้ครับได้รางวัลการันตีด้วยเป็น ดี อาร์ ซี Thailand คือเป็นมาตรฐานเซรั่มเดียวกับที่เซรั่มสาวญี่ปุ่น ผิวหน้าฉ่ำๆโบ๊ะโบ๊ะเนียนๆเนี่ยเขาใช้กันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับพอเราอุดมไปด้วยทั้งหมดครับนี่คือของจริงที่พิสูจน์ได้แล้วหายใจอยู่จริงๆครับพี่จอนสันใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ คือต้องบอกว่ามีช่วงที่ผมกลับมาถ่ายละครนะ ตอนนั้นอายุ สี่สิบ ปีนะครับผมปรากฏว่าพอมาเจอช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าทักแล้วแกไม่ดูแลตัวเองเลย คือยิ้มทีเนี่ยหน้ามันขึ้นเป็นริ้วผมนึกว่าตัวเองเป็นหมาปักอะฮะช่างแต่งหน้าเอาเครื่องสำอางลงหน้าปุ๊บเขาบอกฉันไม่อยากแต่งหน้าแกเลยฉันเปลืองเครื่องสำอางฉันเปลืองแบบรองพื้นมากเลยครับผมนี่แค้นใจผมบอกเลยว่าได้เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันครับผมเลยเอาตัว
เออ เออ
Gold Caviar Serum มาหยดครับตรงไหนที่มีริ้วนะผมหยดเข้าไปครับแล้วก็ทาครับแล้วให้มันซึมเข้าสู่ผิวหน้าครับแล้วไปดูภาพณปัจจุบันของผมครับหลังจากหยดเสร็จแล้วยิ้มแล้วริ้วรอยมันหายไปแบบนี้เลยคุณเจนครับ
นี่นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าพอเราเติมไข่ปลาคาเวียร์สีดำให้ผิวหน้าเนี่ยโปรตีนมันก็จะสร้างผิวตัวอะมิโนขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วรวมกับทองคำก็จะทำให้หน้าเต่งตึงแบบนี้ใครมีตีนกา
ครับ
มีรอยเหี่ยวย่นต้องซื้อแน่นอนนะลองไปดู ห้าสิบ บ้างแต่เป็นผู้หญิงนะ ชื่อว่าป้าอ่ำเรียกว่าป้าอ่ำแล้วกันเพราะห้าสิบแล้วอ่ะเราเพิ่งสามสิบห้าเองป้าอ่ำครับผิวหน้าเนี่ยคือเขาโดนแดดมาตลอดชีวิตโบ๊ะหน้ารองพื้นหนาๆมาตลอดชีวิต
อืม
ผิวหน้าอิดโรยแล้วก็โทรมแบบนี้นะครับแต่ท้ายที่สุดครับเป็นลูกค้าไทยรัฐของเราเองครับก็คือใช้โกเซรั่มเนี่ยนะฮะสมัยที่เป็นเซตโกเซรั่มโกเซตเนี่ยนะครับแต่ทีนี้พอเราใช้ไซส์ใหม่ครับเขาก็ซื้อไปใช้ทาทาทาตรงไหนเหนื่อยก็ทาจับตรงตีนกาแล้วรู้สึกผิวหน้าเหนื่อยทานี่ฮะกลายเป็นน้องอำนะอ่ะเรียกนะอำแล้วกันอ่ะเพราะอายุ
อืม
ห้าสิบอ่ะน้องอำเดี๋ยวมันก็เวอร์เกินนี่ ห้าสิบ แต่หน้าสดอมชมพูใสเนียนเห็นเส้นเลือดแบบนี้ได้ด้วยโกเซรั่มของเราที่นำเข้าจากเกาหลีและสวิตเซอร์แลนด์ผสมรวมกันภายใต้โลโก้ความมั่นใจคืออมาโดนะฮะ